อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อมันท่อ
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ GUTU X2 นะครับก็วันนี้ผมก็ได้ไปเจอเก้าอี้ตัวหนึ่งครับซึ่งมันเพิ่งมาใหม่นะครับผมเป็นของ Secret Lab ซึ่งผมถูกใจมากๆครับแล้วก็มันก็แลบกับตัวของ Game of Thrones ด้วยนะครับผมต้องบอกว่ามันก็เท่นะครับแล้วก็มันมีน้อยครับเก้าอี้ตัวเนี้ยผมก็เลยรีบสั่งมาเลยซึ่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับ Secret Lab นะครับผมเป็นเก้าอี้ที่ผลิตมาตัวของตัวเนี้ย Limited Edition ตัวเนี้ยผลิตมาไม่กี่ตัวบนโลกนะครับต้องบอกว่า ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับทุกคนก็คือตัวนี้นะครับสีมันสวยมากแล้วก็ทรงมันสวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันตอนประกอบเสร็จนะครับในที่สุดเก้าอี้ก็มาถึงแล้วนะครับก็ผมจะมาแกะแล้วก็ประกอบแบบสดๆร้อนๆให้ดูกันเลยนะครับผมเอาเป็นว่าไปประกอบดีกว่า อ้าว แกะมาแล้ว เจอกับอะไรอย่างแรกโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นพี่เจ้าของประกอบ เดี๋ยวหลบแล้วมาครับอันแรกเราจะเจอกับอันนี้นะครับผมจะเป็น แผ่นวิธีประกอบนะโอ้โหใหญ่มากๆทุกคน แบบเอาไปแปะที่ห้องได้เลยนะครับเนี่ยแปะแบบแปะโชว์อ่ะสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยดูสิเห็นปะ สวยสุดเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาวางไว้ดีกว่าเอาวางไว้รอประกอบชิ้นที่สองอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวแกะดูก่อนนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแกะดูก่อนนะครับทุกคน แล้วก็จะมาเจอกับอ๋อ มันเป็นเกี่ยวกับ เก้าอี้แหละเนาะ ง่ายๆแล้วกันโอ้มาเป็นชุดเลยโอเคเอ๊ะ เท่มากๆเลยนะครับเนี่ยมันเท่สุดเลยดูสิครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับ เบาะนั่ง เท่สุดเลย ดูอันอื่นต่อดีกว่า โอ้โหขามันสวยมากๆเนี่ยนี่เป็นขามันเลยนะเนี่ยเท่สุดๆเลยตัวเนี้ยชอบอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับปึ๊บ เท่เท่เท่อย่างเงี้ยชอบไม่มีที่วางนะครับตอนนี้ทุกคนอันนี้จะเป็นหมอนนะครับนุ่มอย่างกับฟองน้ำเลยนี่จะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับน่าจะเป็นกล่องเครื่องมือตรงนี้คือข้อต่อครับอันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อไปเราก็จะทำการประกอบนะต้องบอกว่า แค่กล่องก็เท่แล้วครับมันเป็นยี่ห้อเก้าอี้ของ Secret Lab นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้คืออ๋อเป็นล้อนะครับเดี๋ยวขอดูวิธีประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวเอาตั้งไว้ก่อนโอเคแผ่นใหญ่มากๆเริ่มแรกให้เราเอาอันนี้ใส่ล้อก่อนนะครับให้เราเอาตัวนี้ใส่ล้อก่อนตอนนี้ทำการใส่ล้อนะครับทุกคนโอเค แค่ขาก็เท่แล้วครับทุกคน สวยงามมากนะวางหงายใช่ไหมแล้วก็เอาล้อมาใใส่นะครับจะล้อสุดท้ายแล้วเนี่ยไวมากๆอ่ะผมประกอบได้ไวมากนะทุกคนขั้นตอนที่2จะเป็นการใส่ตัวตั้งตรงกลางเหรอสวยมากต่อไปจะเป็นตัวนี้นะครับเอ้ยตัวไหนอ่ะต่อไปก็จะเป็นอันกลมๆโอเคน่าจะอยู่ในกล่องนี่ไงเจอแล้วทุกคน โอ้โห ครบกล่องนะครับวางลงไปเลยต่อไปก็อันนี้นะครับผมให้เราทำการหุ้มให้มันสวยๆใช่ไหมโอเคใช่ละขั้นตอนที่3ก็เอาเบาะออกมาเดี๋ยวผมขอเอาเบาะแป๊บนึง ผู้ช่วยแกะอย่างไว ก็คือทีนี้เราจะมาประกอบขั้นตอนที่4แล้วก็ที่5นะครับทุกคนให้เราแกะอันนี้ออกก่อนนะครับเป็นน็อต ทั้ง4ตัวนะครับผม ต่อไปด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ยกมาใส่เลยอ๋อไม่ต้องสวมเลย ก็น็อตนะครับจะเป็นน็อตที่มันมากับตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งเขาจะขันมาให้แล้วแต่ว่ามันจะขันมาหลวมๆให้เราเอามือหมุนออกนะครับแล้วก็เอามาใส่ตามที่มันให้ใส่เลยนะครับตามขั้นตอนเลย เครื่องมือมาให้เราครบเลยนะครับผม ให้เรา ทำการเอาเครื่องมือนี่แหละมาขันเอานะ ขันตรงนี้ออกนะครับแล้วก็จะพับเบาะได้เลยนะครับผมแล้วก็ ให้เรางัดนี้ขึ้นนะครับเนื่องจากตอนแรกมันทำไม่ได้นะ ที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการประกอบเก้าอี้ Secret Lab นะครับ ตัวนี้ก็ผมต้องบอกว่าสวยมากๆเลยครับผมก็เพิ่งเคยได้จับได้แตะนี่แหละโอ้โหนุ่มมากๆเดี๋ยวขอนั่งก่อนนะ มันนั่งสบายนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป stream ดูนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเท่นะครับมันมีเหมือนกับบัลลังก์อะครับทุกคนเหมือนเป็นบัลลังก์เลยนะครับก็เหมาะกับ สาวกราชา Free Fire อย่างผมนะครับใครที่แบบเป็นราชาก็ไปซื้อได้เลยนะครับต้องบอกว่ามันเท่มากๆนะครับเหมือนผมนั่งในบัลลังก์ของราชาเลยนะครับเนี่ยต้องเอาหน่อยแล้วเนี่ยชอบอย่างเงี้ยชอบก็ปรับได้หลายอย่างมากทำไม่ว่าจะเป็นอันนี้ขึ้นแล้วก็ลงนะครับหรือว่าจะหันซ้ายหันขวานะครับได้หมดเลยก็แล้วแต่เราจะปรับหันซ้ายหันขวาเลยเนาะ แล้วก็มีปรับเบาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เวลาเราหมุนนะครับตัวนี้ก็จะแฟบลงกับพองขึ้นครับมันก็เท่อะเอาง่ายๆมันมีสไตล์อะนะครับมันมีสไตล์ ดูนะครับเท่มากๆครับผม Secret Lab นะครับเป็นสีทองทองแล้วก็เป็นบัลลังก์ใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนเท่จัดเลย อันนี้ก็จะแบบเป็นแม่เหล็กดูดเลยนะครับเห็นปะไม่ต้องขันให้เหนื่อยเลย ประกอบก็ไม่นานนะประกอบแป๊บเดียว แล้วก็อันนี้จะเป็นขึ้นลงนะครับ ให้เรากดดูสิสูงมากนะครับ ผมนั่งนี่ขาผมลอยเลย ใครตัวสูงๆเนี่ยซื้อได้นะครับผมเหมาะมากเห็นปะผมนั่งจนขาผมลอยอ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่โยกไปโยกมานะครับนี่เอ็นไปเอ็นมาครับ กดเห็นปะ ง่ายสุดๆนะครับทุกคนมันเท่มากๆนะครับผมคงจะสบายตอน stream แล้วแหละ คงไม่บ่นปวดหลังแล้วแหละนะครับทุกคนใครที่สนใจก็รีบๆนะครับ มันสุดยอดมากๆ